ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานีซีโรโซสเตชันซึ่งเป็นทะเลเป็นชายหาดของสิงคโปร์นะครับลกักษณะของชายหาดที่นี่ก็จะเป็นจะให้ดูมีทุ่นล้อมรอบนะครับเวลาลงไปเล่นน้ำนี่ก็ผมว่าดีอยู่นะปลอดภัยอยู่เพราะว่ามันเรื่องแมงกะพรุนเรื่องสัตว์ร้ายอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเป็นทะเลที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็มีโรงแรมด้วยเป็นของเซนเตอร์ซ่ารีสอร์ทถ้าใครอยากมานอนกินลมชมทะเลแถวสิงคโปร์ก็มีตรงนี้แหละครับส่วนนักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาติอังยุอโลปก็เยอะครับตรงนี้ก็เป็นบาร์เหล้านี่ครับเป็นบาร์เหล้าเวลานอาหารส่วนทานบนนั้นเป็นเคเบิลเคเบิลคาา์ครับ มาจากสถานีเซนโตซานั่นแหละด้านหลังผมนี่เอรดนดาเนี่ยหน้านกล้องเนี่ยจะเป็นบันทีจ้ำเหมือนพันทยายนะครับแต่ว่าสะอาดมากสะอาดสะอาดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าเรือครับเป็นท่าเรือเป็นท่าเรือท่าเรืออุตสาหกรรมเราเนี่ยแหละก็ะมีไลฟ์การ์ดคอยดูแลอยู่ แนะนำว่าถ้ามาเที่ยวตรงเนี้ยก็เอารองเท้าแตะมาแล้วก็มานอนโรงแรมที่ผมบอกดีกว่าลาซาเซนทซ่ารีสอร์ทเนี่ยด้านหลังเนี่ยครับสิ่งอำนยวยความสะดวกโรงแรมความบันเทิงก็มีครบนะครับเงินอะไรวะซับพพายพาเลียริงๆเคยมาครั้งหนึ่งแล้วหนะนี่ข้างบนมีซิไลายให้เล่นเลย ใช่ไหมครับเนอะนอนอมาได้แังโุ้นเป็นชายหาดเป็นชายหาดชายหาดซึ่งหาดแถวนี้ยมันเป็นการถมเข้ามาไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเป็นการสร้างขึ้นเกาะแก่งต่างๆพวกนี้ก็เป็นการสร้างขึ้นมาครับตรงนั้นก็ยังเห็นนะมีท่าเรือ บารเล้าร้า,รานอาหารไม่ค่อยวุ่นหรอกครับมาว่ามันแพง <_ EN> ก็เลยจะเหลือเต่ผู้มีอันตะกินนั่งกินอยู่อ่ะเลยไม่แพงมาก

Jong Baga. Tanjong Baga. Please mind the platform gap.